ทบเนี่ย
มันเป็นประชานิมิตเลยงวดนี้
ปู่เนรมิตไม่
พรุ่งนี้ 4 โมงเช้าปู่จะมาบอก3 ตัวหาง
งวดนี้ยังไง ยังไงก็ได้อีกครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 นะครับ วันนี้ 29 นะครับ มีปู่นิรนามซึ่งไม่บอกชื่อเสียงเรียงนามนะครับ มาลง แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้คือวันนี้นะครับ จะให้เลข เรา 3 ตัวนะครับ หรือ 2 ตัวนี่ครับ จะฝากให้กับน้องกุมารมาบอกนะครับว่าอาจจะได้ 3 ตัวหรือไม่ได้ไปดูในคลิปนะครับ เราก็ได้มาตามที่กุมารมาบอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูในคลิปเลยที่ว่า น้องกุมารจะมาบอกเลขวินาทีสุดท้ายเป็นตัวไหนไปดูกันครับ
ไม่ทำก็ไม่ได้หรอก
แล้วคนอื่นไม่ได้เนี่ย
ที่เขาให้กันไว้โกงกันบ้างไหมมีไหม
มันก็มีโกงอยู่บ้างครับ แต่เลขมันก็สลับ
มี 1505ไหม เลขบน
มีครับ มี
มีอยู่ครับ
กลัวนะหวย2 ตัวเนี่ยนะน่าเสี่ยง
ครับ
1505เนี่ย หวยออกเมื่อไรเนี่ย
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์
ศุกร์
ทุก
ศุกร์ อยากได้3 ตัวไหม
อยากได้ครับ
อยากได้
โปรดสักครั้งเถอะ
ไม่รู้ชื่อรู้นามดูเสียงเรียง
ไม่
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
นามปู่เลยเนี่ย
นี่แหละ
รู้ไม่ได้
เบื้องบนส่งมาปู่ไม่บอกชื่อ
เนี่ยผมสงสัยตรงนี้แหละ
รู้ไม่ได้ถ้ารู้
ปู่เขียนให้ผมได้ไหมครับปู่หรือยัง
ก็ปิดเด็กน้อยเลย
พ่อปากกานะเนาะนี่มันไม่ติด
อ๋อถ้าลูกก็ปิดเล็กน้อยอย่าปิดเล็กน้อยเลย
ติดไม่ได้ดิเด็กน้อยนั่น
สงสารเล็กน้อยมันให้มันโปรดไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ให้มันโปรดไปเรื่อยๆ
4 โมงเช้าปู่จะมาบอก3 ตัวหางเดียว
วันนี้ไม่บอกใช่ไหม
บอกไม่ได้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้4 โมงเช้านะ
ครับ
เดี๋ยวบอก ไม่ต้องบอกใครนะทุ่มกันเลย2 คน
ไหนแย่
คนไหนอ่ะ
<laughs>
บอกล่างเลย
อ๋อ
ไม่ได้ยิก
สงสาร
เอาไม่เป็นไร
ทั้งลูกชายไม่ได้อยู่นี่เนาะ
ครับไม่อยู่
อ๋อเดี๋ยวทั้งนี้ให้ทั้งนี้ถ่ายไป
ครับเดี๋ยวให้พ่อบอกส่งไปให้ก็ได้ครับเอาคลิปไปรวมกัน
ส่งไป พวกนี้ 3 ตัว หางเดียว
ครับครับขอให้ปังเลย
4 โมงเช้า
เพราะว่าพรุ่งนี้หวยยังไม่ทันออกหรอก
ขอน้ำเปล่าตั้งไว้ขวดนะ
กลางแจ้งใช่ไหม
กลางแจ้ง
ครับ
ครับ
น้ำปลาอย่างเดียวนะ
ตั้งไว้ทางถามแท่ง
โอ้ตั้งมาทางสาบแท่ง
4 โมงเช้าพรุ่งนี้
ครับ เอาสามตัวจากปู่นิรนามแล้วกันเนาะปู่
ทันไหม ทันไหม
ทานครับทาน
ทันครับปู่ นี่ทันอยู่
ปู่ไม่รู้จักชื่อ
อืม
ปู่ไม่รู้จักชื่อ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ปู่ไม่รู้จักชื่อ ชื่อปู่ไม่รู้จักชื่อ
ชื่อปู่ไม่รู้จักชื่อเอ้า
<laughs> เอาตามนั้นก็ได้ปู่เอา ตามนั้นนะปู่ เอาแค่ว่าพรุ่งนี้ก็ได้ครับผมปู่
พวกนี้สามตัวนะ
ปู่ไม่รู้จักชื่อ
หัวยังไงก็มีห้า ถ้าห้าไม่มาตัดเชือดคอปู่เลย
เอา
สามตัวนะ
ครับปู่มั่นใจขนาดนั้นเลยเนี่ย เป็นเก่งเลยปู่งวดนี้เด้อครับ
ปู่ไม่รู้จักชื่อ
ปู่ไม่รู้จักชื่อเอา
พรุ่งนี้เป็นวันใส่
ลูกหลานเกินน้อยใหญ่หลังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงมาปวดทั้งที
พรุ่งนี้เขากำลังจะใส่ลูกกันไง
อืม
นั่นแหละดี จะได้ เดี๋ยวรอเขาเด็ก ปิดเทอมอะไรเนี่ย ต้อง เตรียม จัดทำนั่นไหวคุยเลย
พรุ่งนี้นะ
ครับปู่
ห้าเนี่ย ยังไงก็มา
อยู่ตรงไหนก็ช่วยบอกด้วยอยู่หัวอยู่ใต้อยู่กลาง
โอ้ยพรุ่งนี้4
<laughs>
โมง จะให้ปู่ออกช่องไหม
ปู่อยากออกไหมล่ะ งั้นนี่ก็ออกแล้วเนี่ยนี่ก็ไปเอาออกได้เนี่ยเอาเลขไปประกบเฉย
ไม่ได้ออก
อืมเราจะเรียกพรุ่งนี้ประกบไป
ๆ มาเลขพวกนี้ประกบเลย ปู่ที่ไม่รู้จักชื่อเนี่ย
<laughs>
เขียนง่ายๆปู่ที่ไม่รู้จักชื่อแค่นั้นเอง
ห้ามีตัวหนึ่งก็แล้วกันแค่นี้เนี่ย
ห้ามีตัวไม่
พรุ่งนี้สามตัวลอยมาเลยปู่ไม่รู้จัก
ครับ
ครับ
ชื่อ
อันนี้
4 โมงเช้า
ปู่ลงอันนี้ไว้เดี๋ยวเอาตัวเลขประกบ
พรุ่งนี้ได้อันนี้นะ
เลขประกบครับ
พรุ่งนี้เอาเลขมาใส่ไว้ให้
ก็ปล่อยเลย
4 โมงเช้านะ
ครับ
ให้ห้าไว้ตัวหนึ่ง
ครับ
บอกแค่นี้เนี่ยอยากบอกแต่บอกไม่ได้
บอกเด็กน้อยก็ไม่ให้โชคอีก
อืม
ปิดทางให้น้อยอีก นะปล่อยมันปล่อยมันปล่อยน้อยมา อย่าไปกักมันได้ ปล่อยเลยน้อยอ่ะ
กักไม่ได้หรอกเด็กคนเนี้ย สงสารร่าง เขาอยู่กับร่างมานานแล้วหลายปีแล้ว
ชวนมันมามันก็ไม่มานะ
ทั้งหมด
อืม
ตอนแรกอ่ะจะเอามันมาเลี้ยงมันก็บอกไม่มา
ผีอ่ะ มีทั้งหมด199 องค์ทั้งหมดน่ะ พรุ่งนี้เนาะ
ครับปู่
เอาปู่จะขึ้นไปก่อน
ครับปู่สาธุสาธุเด้อ
เนี่ยคลิปอันเนี้ยจะพรุ่งนี้จะมาลง
จากชื่อเสียงเรียงนามไหนมายังไงยังไม่ มาบอกแต่ว่าจะให้เลขเราพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้นะครับ
เลขอะไรอีก
เจ้าก็จะให้3ตัว บู
ผู้ที่ไม่รู้จักชื่อ
ที่จะ
มาจากไหน
ยังว่า
ไม่รู้
เอานะครับรอพรุ่งนี้เด้อครับเด้อ
ไปลงเชียงใหม่นะครับแล้วพ่อมาเมื่อไหร่ครับเมื่อวานพ่อกลับจนยินเลยครับพ่อดำมาครับ พ่อดำครับหนูขอกินกล้วยด้วยครับ
กินเลยกินเลย
พ่อครับหนูขอกินกล้วยด้วยครับ
อันนั้นกินเลยกินเลย
หนูกลับมาเมื่อเช้ามืดครับ หลวงพ่อบอกมึงรีบไปหาแม่หาพ่อมึงครับเดี๋ยว เขาได้ซื้อทันกันครับหวยอั้นไหมครับพ่อครับ
ไม่รู้เลยมันจะตรง
อั้นเหมือน83ไหมครับ
บอยเขาซื้อเลยใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวเขาก็ด่าอีกว่า พ่อไม่จะให้เขาใหม่เหรอครับตัวใหม่เหรอครับเดี๋ยวน้องวงกลมให้แล้วพ่อไปซื้อเลยนะครับซื้อเยอะๆอย่าซื้อน้อยๆนะครับ หนูขอ วงใหม่อีกนะครับแม่พ่อพ่อครับหนูวงใหม่ครับหนูเพิ่งกลับมาจากนู่นเขาหนูขึ้นไปเมื่อวานนี้ครับไปกับหลวงตาครับ ไปดูมาแล้วเขาวงใหม่ครับ เนี่ยพ่อ เขาวงอย่างเงี้ยครับเนี่ย กลับด้วยนะครับ
ครับ
เขาวงตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เขาวงตัวนี้ครับ นี่ครับ
เขียนด้วยล่างหรือบน
ล่างครับหนูให้บุญไม่เป็นครับ
ชื่อเขียนชื่อ
ล่างครับตัวกันหนูมีตัวกันด้วยนะพ่อนะ ตัวกันครับ กัน พูดเดี๋ยวหนูเขียนใหม่ดีกว่า เขียนใหม่ครับ เขียนใหม่ครับน้อย น้อยครับ นี่ครับ มันมาใหม่แล้วครับอย่างนี้ครับ แล้วกลับด้วยนะครับพ่อหนูเขียนกลับเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วนี่กันครับ กันครับ กันนี่ครับกัน กันครับ กันสองตัวเนี่ยครับ นี่วงกลมเลยครับเนี่ย ตัวเนี้ยครับ เนี่ยครับน้อยล่าง นี่ครับหนูให้หางเดียวไม่ได้เพราะเที่ยวนี้มันไปสัญจรครับเพราะงวดที่แล้วมันไม่ได้สัญจรครับ ก็น้อยขึ้นไปอีก ไอ้กุมารคนนั้นมันบอกไอ้น้อยไปดูกันใหม่เธอขึ้นไปบนนู้นหนูไปขึ้นเครื่องบินไปก็เขาเมื่อคืนนี้แล้วหนูเพิ่งลงตาบอกรีบไปบอกพ่อบอกแม่มึงซะ ให้เอาตัวนี้วงตัวนี้ครับ เที่ยวที่แล้วหนูวง83ตัวเดียวนะครับ แล้วก็กลับด้วยแค่นั้นแต่หนูเอาไม่ได้มันสัญจรครับ3ตัวมันจะออกบุ้นครับพ่อ มันจะบุ้นอย่าง5 15หรือ505อย่างเงี้ยครับพ่อ หรือ9 9 919หรือ909อะครับข้างบนครับเดี๋ยวลูกปู่มาบอกครับหางเดียวครับข้างบนมีหางเดียวเขาจะวงให้เลยครับ น้อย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 ไม่กล้าบอกเอาของเขาครับ ตัวนี้ครับ พ่อดำเรียกพ่อดำพ่อดำจะบวชน้องครับ
เอายกเลยยกเลย
อู้นี่ครับมันมาตัวนี้นะครับนี่ ตัวกันก็เที่ยวที่แล้วน้อยให้ไว้90ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะน้อยให้ไว้อย่างนี้ครับที่น้อยวงไว้เนี่ยครับ เนี่ยครับ น้อยวงไว้ตัวเนี้ยครับเนี่ยน้อยวงไว้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยครับ มันมาแน่แล้วครับ สองตัวเนี่ยครับไม่09ก็06เนี่ยครับมันยังไงก็มาครับ งวดนี้ครับมีการ51กับ57ล่างครับ
ให้ ซื้อตัวไหนหนักหน่อย
ซื้อตัวนี้ ซื้อตัวเนี้ยนะครับหนักหน่อยครับมันมาแล้วครับ
อะไร 06
06ครับเมื่อวานนี้น้อยวน09เขาไว้พ่อ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันครับ พ่อซื้อสองตัวเนี่ยครับอีนี่ตัวกันครับ51กับ57ครับ นี่ครับของน้อยครับน้อยรูปโลครับ แม่พ่อครับอย่าโกรธน้อยนะครับเมื่อวานนี้น้อยวงตัวนี้ให้ครับ ก็มันก็ตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ใช่
เมื่อวานนี้น้อยให้ไว้9060ครับ แล้วก็กัน92นี่น้อยขึ้นไปใหม่ครับขึ้นไปเมื่อคืนนี้ครับ น้อยเพิ่งลงมาเขาวงตัวนี้ไว้แล้วครับ เมื่อคืนนี้วงตัวนี้ครับพ่อดำเรียกพ่อดำมาพ่อดำจะบวชลูกครับ
มาด
พ่อดำเดี๋ยวน้อยจะช่วยพ่อดำครับ พ่อดำ พ่อดำไม่มีตังค์เดี๋ยว ไม่มีตังค์แทงครับพ่อดำไม่มีเงินไปมาเลยครับพ่อ ตังแม่ยังอยู่ไหมครับ พ่อ
เนี่ย
ตังที่ FC ให้มาหมดยังครับ ส่งค่ารถพ่อดำไปด้วยนะครับน้อยให้เดี๋ยวงวดนี้ยังไง ก็ได้อีกครับเดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้เยอะเลยครับ เดี๋ยวพ่อเที่ยงเอาตัวเดียวนะครับพ่อดำเรียกพ่อดำมานี่เลยครับหนู
ปู่จะมาไหมปู่
ปู่มาครับ
เขาไม่บอกชื่อด้วยไม่รู้จะ ชื่อปู่อะไรไม่รู้เขาไม่ให้บอกเขาไม่ให้บอก
ครับปู่ไม่รู้จักชื่อครับ
เนี่ยปู่ไม่รู้
ยังเอ่ยไม่ได้ครับ ถามพ่อดำดิครับจะบวชไหมครับ ลูก พ่อดำ ไม่ค่อยเล่นแล้วพ่อดำไม่มีตังค์มีแต่คนหลอก ลูกคนนั้นก็โดน20,000คนนั้นก็โดน10,000โดนแต่หลอกเขา พ่อดำใจดีเกินครับ เนี่ยครับ พ่อซื้อตัวนี้นะครับเนี่ยซื้อดังหนักมือยังงวดที่แล้วพ่อถ้าออกอยู่ที่กรุงเทพหนูไปเอาให้ได้ครับ ก็มาอย่าง41ตัวเดียว38ตัวเดียว แล้วงวดนี้มันสัญจรครับสัญจรเมืองไกลนู้นไอ้คนหน้ายุ่นยุ่นบางๆนะครับ มันขึ้นไปมันมุ่นอีตุ้นเลยแล้วเมื่อคืนนี้หนูขึ้นไปก็หลวงพ่อครับ หลวงพ่อบอกว่า ให้รีบไปบอกพ่อบอกแม่มึงหวยตัวนี้ครับเมื่อวานนี้หนูก็ให้ตัวนี้ไปแล้วนะครับพ่อครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
มันก็อยู่เนี่ยนะครับอันนี้ตัวกันครับแค่นี้นะครับ หนูไปนะครับเดี๋ยวหนูจะไปดูหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อเที่ยงเที่ยงหลวงพ่อจะมาให้สามตัวหางเดียวครับ พ่อกับแม่ดวงกำลังขึ้นนะครับ พ่อซื้อไปเยอะๆหน่อยครับ โอ้มันอั้นไหมครับเนี่ยอั้นยังครับ
ไม่อั้นนะไม่อั้นนะมั้งตัวเนี้ย
ซื้อหลายๆเลยนะพ่อนะ ซื้อ ตัวละหมื่นซื้อได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ก็พ่อไม่กล้าซื้อนะครับวันนั้น ปู่แสนบอกซื้อไปเลยตัวละหมื่น
นะครับนี่ก็คือเลขที่น้องกุมารส่งมาให้ใหม่ ซึ่งมาจากเลขของ ปู่นิรนามปู่ไม่บอกชื่อนั่นแหละครับเนาะส่งให้น้องกุมารมาบอกให้นะครับ เลขเปลี่ยนนะครับ เป็น06 09 60กัน51 57แล้วเด้อ นี่คือตัวใหม่ล่าสุดที่น้องกุมารส่งมาให้ นะครับ นี่ครับนี่ดูนะครับเด้อ ดูให้จบคลิปนะครับ ดูให้จบคลิปก่อนนะเอาวันนี้ก็เลย น้องกุมารก็เลยส่ง เลขตัวนี้มาให้นะก็คงจะเป็นเลขตัวเดิมนั่นแหละอยู่ในตัวเดิมนั่นแหละ เอานะครับประมาณนี้ จะเป็น51กับ57นะตัวนี้นะครับนะเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนนะครับเลขเปลี่ยนตัวล่าง ตัวบนตัวล่างนี่แหละอยู่นี่แล้วขอให้ทุกท่านโชคดี นะเลขเปลี่ยนนะครับเด้อเอาขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่1นี้สวัสดีครับ